ว่าสังขารนั้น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 ตามบุญของแต่ละคนที่สั่งสมมา นั่นนี่ เมื่อเราได้เกิดขึ้นมาแล้วเกิดแก่เจ็บตายสุดท้ายเราจะต้องตายใช่ไม่ใช่ สงสัยบ่ บางคนบอกว่าบ่ตายแค่นั้นก็บ่ตายพอดีหาวิธีอยู่ มันไม่มีหรอกโยมมันสิยาดีบันไดกันสั่งสุดท้ายก็ร้อยปี ยิ่งทุกวันนี้นะบางคน ตายก่อนอายุสิบหกปีตายก่อนอายุแปดสิบปีบางคนบ่ทันได้เงินรัฐบาลครับบ่ทันได้เงินเดือนครับตายก่อน แล้ววันนี้ หลังจากการตายโยมนะถ้าเราไม่สงสัยว่าเราจะต้องตายเป็นธรรมดาเลยนะ หลังจากการตาย มันมีภูมิอยู่สองที่โยม ภูมิมันไม่มีสองหม่อง แล้วภูมิมันแปลว่าอะไรครับภูมิแปลว่าที่ที่เราไปเกิด หนึ่ง สุคติภูมิ สอง ทุคติภูมิอันนี้ อันนี้สุคติภูมิ อันนี้ทุคติภูมิ บอกง่ายคือมองไปเกิดมองดีกับมองบ่ดี มองบ่ดีด้วยบัดนี้โยมมันจะแยก เอามองดีก็แล้วกันเนาะ มองดี มีจักอย่าง มนุษย์หนึ่งสวรรค์ อะไรดีหกชั้น ผู้จะไปเกิดที่สวรรค์บัดนี้ถามไหมใครอยากไปเกิดบนสวรรค์บ้างยกมือ ผมยกก็ได้ไปไอ้
ไปหรอพ่อใหญ่
อ้าวเอาลงมือลงครับขอบคุณมากที่ให้ความร่วมมือนะ ใครอยากไปเกิดเป็นมนุษย์ยกมือ ว่าอยากไปเกิดที่สวรรค์อยากกลับมาเป็นมนุษย์อีก มีสองหนึ่งบ่สามสี่ยกไปแน่ หนึ่งสองสามสี่เออสี่คนที่เหลืออยากไปเกิดเป็น สวรรค์ หรือบางคนไม่อยากเกิดก็มีนะโยมนะบางคนนี่ว่าอยากไปเกิดสวรรค์ก็ไม่ไปมนุษย์ก็ไม่ไปอยากพระนิพพานอย่างเดียวเพราะว่าอุ้ยการเกิดนี่มันทุกข์เหลือเกินโยมไปอะไรเลย ไม่อยากไปเกิดแหละเกิดเป็นคนก็เอา เพราะมันทุกข์แห้งลำบาก บางคนอยากไม่เกิดแต่โยมการที่จะไปเกิดในภพภูมินั้นๆมันต้องมี เหตุครับ มันต้องมีเหตุเลยสิไปพระนิพพานก็มีเหตุสิไปสวรรค์ก็มีเหตุจะไปนรกก็ยังมีเหตุอีกเหมือนเดิม ฉะนั้นเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องการเกิดการตาย เอาเป็นว่าสวรรค์นี่มันมีหกชั้นสำหรับคนอยากไปเกิดสวรรค์นะ ต้องเรียกด้วยนะวะ สิพาเรียกสวรรค์ท่านสิไปสวรรค์เนี่ยต้องเรียกสั้น หนึ่ง จาตุมโยม แต่ที่หนึ่งเด้อจำไว้เด้อ ขั้นหา จากยังปีบานเป็น มาเอาหมู่เจ้าไปเจ้าสิไปสวรรค์สั้นใดยืนที่เกิงเรื่องเด้ออยู่บ่จักสั้นสิไปนี่บ่ได้ไปเด้ คือจังคนสิไปกรุงเทพเนี่ย นครชัยแอร์ไปกรุงเทพท่านอ่านหนังสือบ่ออกแล้วตายแล้วบัด จะไปไสบัด ตกผู้แล้วท่านบ่อยากมองไปเพราะฉะนั้นท่านสิไปไสต้องชัดเจนเป้าหมายก่อน ถ้าอยากไปสวรรค์ก็คือต้องระบุสั้น ที่ไปเลยบ่ได้มันต้องระบุสั้น คือจะเข้าไปซื้อรถหรอโยม จักรยานไฟฟ้ารถมอเตอร์ไซค์ซาเล้งกระบะมันก็มีหลายยี่ห้อเขาต้องเรียกยี่ห้อนี่ เพราะฉะนั้นเอายังไงก็เอาบ่แม่นเขาต้องเลือก แม้กระทั่งเสื้อผ้าที่โยมใส่มาสุดนี้เก่าแล้วก็เอาเอาทิ้งซื้อใหม่เห็นปะใช่ไม่ใช่ นั่นแหละ สวรรค์ก็เหมือนกัน สวรรค์นี่มันมีหกชั้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เดี๋ยวเดี๋ยวแต่เขาเรียกเอ๊ะ บ่มีผู้ใดเรียกให้เขาเรียกเนาะ เขาต้องเรียกเองและต้องเลือกตั้งแต่วันนี้ เห็นปะจะพาผู้ใดเรียกให้เจ้า ว่าเรียกไงวะ เรียกเองมั้ยอ่า ทรงผมนี่ท่านได้แต่ใดมา เลือกเองอีกไหมนั่นแหละครับฉะนั้นสวรรค์ก็เหมือนกัน ก่อนที่เราจะตายเนี่ยนะเขาต้องเรียกก่อนว่าเขาจะไปไส ถ้าจะไปเกิดเป็นคนหรือจะไปเกิดในสวรรค์อันนี้ ลูกค้าอยากไปสวรรค์ก็จะนำสวรรค์มาให้พวกเราเลือกให้มันถูกต้องตามสวรรค์นั้นตามผู้ของแต่ละคนหนึ่งสวรรค์ชั้นที่หนึ่งเขาเรียกว่าชั้นจาตุม ชั้นดาวดึงส์ยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมมิตวสวัตตี เคยได้ยินนางวิสาขาไหมเคยได้ยินชื่ออยู่บ่คุณบ่ เคยได้ยินไหม นางวิสาขาเคยเกิดสวรรค์ชั้นไหน ฮะดาวดึงส์ ฮะ เอาใหม่นะจาตุมดาวดึงส์ยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมมิตวสวัตตี นางวิสาขาในโยมเป็นสุดยอดอุบาสิกาฝ่ายการให้ทาน ยังมาแรกเราจะถือน้ำปานะน้ำเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อย ยังมาแรกเด้ยังมาเศร้าเป็นปฏิถือกิ่งไก่ขาไก่เขาโอ้สุดแล้วโยมเขาเรียกว่าขาทนียโภชนียาหาร แต่มาไปที่หลวงทางเชียงใหม่โยม เชียงใหม่นี่เขาเจ้าคือแต่มาเกิดว่าสมัยก่อนเนาะถ้ามากับแพร่หลายที่สุดมือนี่ยูทูบยูทูบสมัยก่อนก็ไม่มีเฟซบุ๊กก็ไม่มีไลน์เลยก็ไม่มีเล่นเหมือนสมัยนี้เลย บ้านจะหาโมงแรกนี่แหละตู้เจ้านิมนต์ก่อน เอากล้วยมามีแบบไงย่อมหอมหอมกล้วยแบบเน่าๆนะก็เป็นกล้วยนะกล้วยหอมอ่ะ รับกล้วยหอมให้แน่คนละ แล้วมากันรับอะไรเลยหอมหมดเลย รับโลดเจ้าก็รับไม่ได้กินห้อง มีทางเชียงใหม่ ฉะนั้น นางวิสาขาเนี่ยตอนเย็นเนี่ยเขาจะ น้ำมันน้ำผึ้งในใสในข้น เขาเรียกว่า น้ำปานะ ไปถวายพระยามแลงยามมื้อเช้าเขาเจ้าก็จะเอากล้วยยังประมาณนี้แหละของที่มันขบเคี้ยวได้เขาเรียกขาเตนยโภชนียาหาร ไปตอนเช้า ทีนี้ นี่คือ สุดยอดของอุบาสิกา เป็นคนที่ให้บุญดีไปได้ก็ตามสุดท้ายโยมจิตก็ออกจากร่างร่างกายกับเขา ทำสรีระสังขารเพื่อบ่ให้มันเน่ามันเหม็น ไปทิ้งไว้ที่ป่าช้า จิตก็ออกจากร่างไป อะไรพาจิตไปโยม โยมว่าผู้ใดพาไป ผู้ใดผู้ใดว่าจานโยมพิบาลพาจิตไปโยมมือขึ้น มีบ่ จานโยมพิบาลแล้วมาหลับ โยม คนที่พาจิตไปได้แก่บุญและบาป บุญกับบาปเนี่ยมันพาเข้าไป ส่วนนางวิสาขาเนี่ยก็ทำบุญไว้ขนาดนั้นนะโอ้บุญเขาก็ต้องพาไป เพราะว่านางวิสาขาเป็นผู้ที่บรรลุธรรมแล้วเป็นพระโสดาบันทำลายสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสโยมบรรลุเป็นพระโสดาบัน เพิ่นก็อธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้าวนเวียนเวียนว่ายตายเกิดในเทวโลก ก็หมายเพิ่นขอให้ไปเกิดตั้งสวรรค์ตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกวนอยู่นี่เพื่อชั้นหนึ่งก็สิไปชั้นสองเพื่อชั้นสองก็สิไปชั้นสามเพื่อชั้นที่สามก็สิไปชั้นดุสิตนิมมานรณีปริมิตวสวัสดีแล้วสิวนเวียนอยู่สิ นี่คือคำอธิษฐาน ของนางวิสาขาเด้ใครอยากจะเลียนแบบก็ได้นะโยมนะ ทีนี้นางวิสาขาตอนนี้อยู่สวรรค์ชั้นไหนล่ะท่าน ในตำราพระไตรปิฎกท่านบอกว่านางวิสาขาเมื่อท่านจุติจากชาตินี้แล้วด้วยการที่ท่านอธิษฐานไว้ท่านก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นนิมมานรดี ไม่ใช่ปรินิมิตวสวัตตีเป็นเมียพญามารไม่บอก สันที่ไหนคุณโยมอ่ะ โอ้สันที่หกโอ้จะพูดฉลาดยกสวรรค์ชั้นที่หก งั้นมาทวนใหม่นะโยมนะจาตุมดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรินิมิตวสวัตตี แล้วแต่ละชั้นมันต่างกันยังไงอ่ะ เอาชั้น จาตุมก่อน ชั้นจาตุมเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยนะโยมนะของเขาเท่ากับห้าสิบปีของเรา นี่คือคืนหนึ่งของเขาเด้ นี่คือมือหนึ่งของเขากลางเว้นของเขานะทำกับห้าสิบปี แล้วกลางคืนก็เท่ากับห้าสิบปีคือร้อยปีเท่ากับหนึ่งวันหนึ่งคืนของเทวดาชั้นจาตุมแล้วก็คูณต่อไป นั้น จะไปบ่ไหวสวรรค์ บ่ต้องเฮ็ดนะไม่ออก